ตรงนี้
พี่ลิ
แม่ดูสิสวยมาก
นา Nano Museum ว้าว
ถ่ายรูปกับน้องช้าง
อืม โอเคอันนี้คือ Nano Museum อันนี้คืออะไรพี่ลินาโนใช่ไหมเป็น robot
ลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่าง
ก็ขึ้นข้างบน
ว้าวช้างอันนี้เป็นหยก
ว้าว อ๋อน้องจะถ่ายรูปกับช้างพี่ลิถ่ายรูปกับช้างกับน้องหน่อยอ่ะ เดี๋ยว
น้องไม่ต้องเอียงเยอะก็ได้
แต่น้องบอกว่าห้าขวบ
อ๋อโอเค
สามขวบ
สามขวบ
ห้าขวบ
น้องจะฮ่า
ห้าขวบแต่สองสามขวบ ไม่ขวบ
เอลินทำท่านี้สิ
ขอถ่ายรูป
ไม่ดู
เอลิน
ถ่ายรูป
ทำ อ๋อถ่ายรูป
ตัวนั้นวะ
ถ้าเอาที่สองไม่กิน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 
โอเค
เป็นรูปเดียว
ถ่ายรูปจากอ่างบ้างอุ้ยมันเอาอ่างเลย
อ่ะ โอเค
ชอบถ่ายรูปจัง
หนึ่งสองสาม
เอลินเอลินมานี่ เอลินมาดูนี่
ให้น้องถ่าย
เอลินมา
โอเคเราจะถ่ายตัวนั้น
เอลินมาทำท่าตามคุณเนี่ย
โอเคน้องเป็นผู้หญิง
โอเค
นี่ดูสิเขาวาดรูปโคมไฟแล้วมันก็เป็น
ได้ ไปไหนต่อ
ไปคู่
อ้าวอ๋อนี่ไง
เอ้า
ว้าว ไปต่อค่ะ
การศึกษาที่ฝันหิน มันซับซ้อนไปหมดเลย
เอ้า
ไปทางไหน
มาห้องเดิมทำไม
โอ้อันนี้คืออะไรพี่ลิม่าน มูลี่ที่เป็นเปลือกหอยใช่ไหม
สวยมากเลย
ระวังสะดุดนะคะ
นี่ไง นี่เขาเอา วาดเป็นกลมม้วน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 
อืมเขาสามารถม้วนๆกลมๆ
มาห้องเดิมทำไม
แล้วก็สวย <laughs> เออ
ได้สองพัน ขายไปตั้งสองพัน
ขณะขณะที่เรา
ขายไปมากลมๆ
อุ๊ย
ออกทางไหนนะ
เขากด
ออกทางอุ้ยเด็กๆไปดูทางนู้นเนี่ย
ทำไปกัน
ค่อยๆ
เป็นโรบอทเรนโบว์
ทำไมเขาไม่ใส่เสื้อ
เขาไม่มีเชือก เดี๋ยวน้องถ่ายรูปกับโรบอท
เขาไม่ใส่อะไรเลย
ลีลีไม่ ไม่จับนะคะ
เนี่ยเขาไม่ใส่อะไรเลยอะ
อืม อ่ะหาทางออกอันนี้ออกไม่ได้ค่ะ
นี่ไงมันก็เขียนป้ายทางออกอยู่นี่ ใช่ค่ะ เคยเห็นเนี่ย
ออกทางไหนนะ
นี่แม่ที่เคยเห็น ในหนังสืออ่ะเขา
อยากไป ของปีนที่ไหน
เฮ้ยล้ม น้องอย่าบังพี่ อุ้ยดอกอันนี้สวย
นี่ไงทางออก
ซื้อลูกสักเก้าพันไหม
ไม่ใช่อีอีอี
ไปไปนั่งประดิษฐ์มันจะสิบเอ็ดโมงแล้วเนี่ย
อี